จัดมาให้แล้วกับ Nissan March 1.2e ผ่อน 4,000 กว่าบาท ฟรีดาวน์มาดูกัน ได้ปี 2019 ไมล์เพียง 69,000 แล้วได้ในส่วนของสีดำม่วงสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ตาโตๆ แบบนี้เลยเป็นเครื่อง 1.2e นะครับ มีไฟด้านล่างมาให้ด้วยนะครับ นี่สภาพยางนะครับ เปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้ง 4 เส้นนะครับล้อแม็กกระทะเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ มาในส่วนของไฟเลี้ยวทับทิมติดกระจกนะครับ ตัวนี้ได้ในส่วนของคิ้วกันสาดทั้ง 4 บานเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ เปิดได้แบบนี้เลยทุกคนนี่เปิดได้ 5 ประตูเลยนะครับ สภาพกว้างขวางเก็บสัมภาระได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของภายในหน่อย นี่ในส่วนของภายในมาในส่วนของเบาะผ้านะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับรถรับประกันเครื่องเกียร์ดูแลหลังการขายนะครับ ด้านในนะครับมาในส่วนของเบาะผ้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้คอนโซลสีดำนะครับ และเลขไมล์เพียง 60,000นะครับนี่เลขไมล์น้อยมากๆนะครับใครที่สนใจนิสสันมาร์ชนะครับตัวนี้ 1.2e นะครับปี 2019 นะครับไมล์เพียง 60,000นะครับสีดำม่วงผ่อน 4,000 กว่าบาทฟรีดาวน์สนใจปัดขวาจิ้มลิงก์มาได้เลยครับ